หลังจากประโยคสนทนาครับนะขออภัยจริงๆค่ะที่จะต้องขอให้คุณทำการหยุดใช้คอมพิวเตอร์พกพาของคุณตอนนี้นะครับมันกำลังส่งผลรบกวนกับระบบอิเล็กทรอนิกส์ของเครื่องบินนะครับขอโทษทีครับผมไม่ทราบนะครับก็ปิดให้นะครับและนำมาสู่ practice 21 ครับจากข้อมูลต่อไปนี้ครับ เลือกว่า true หรือผิดนะ true or false จริงหรือเท็จนะครับ1ครับผู้โดยสารทั้งหมดมักจะต้องนะครับรู้สึกดีสำหรับการบินเสมอนะครับ2นะครับ ผู้โดยสารบางคนกังวลเกี่ยวกับเสียง ข้อ3ครับผู้โดยสารบางคนนะกังวลเกี่ยวกับส่วนของเครื่องบินที่มีการเคลื่อนไหวนะครับ4ครับผู้โดยสารจำเป็นจะต้องให้ความมั่นใจว่าเที่ยวบินของเขานั้นปลอดภัย ข้อ5ครับมันไม่ได้เป็นสิ่งที่จำเป็นเสมอไปที่ต้องอธิบายทุกสิ่งทุกอย่างว่าอยู่ภายใต้การควบคุม ข้อ6ครับผู้โดยสารอาจจะไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์บนเครื่องนะครับและข้อ7ครับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนั้นอาจส่งผลกับระบบการให้ความบันเทิงของนักบินนะครับก็ต่อไปครับ7ข้อนะครับหลังจากพูดถึงนะครับคำถามของผู้โดยสารบางครั้งนะครับผู้โดยสารก็จำเป็นที่ต้องตำหนิเนื่องจากกระบวนการต่างๆซึ่งอาจจะไม่ราบรื่นนะจากการให้บริการบนเครื่องนะครับก็จะต้องมาดูกันว่ารูปแบบของการ complain นะครับมีอะไรบ้างเช่นนะครับ1 flight delays and waiting time นะครับกระบวนการมีการล่าช้าและรอนานนะครับเกี่ยวกับเรื่องของบริการเกี่ยวกับเรื่องของอาหารนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอุณหภูมิในห้องผู้โดยสารนะครับการจัดตำแหน่งที่นั่งครับเครื่องดื่มครับการขาดซึ่งข้อมูลนะครับ และก็สภาพของห้องน้ำและบางครั้งลูกเรือเองก็ถูกตำหนิในเรื่องของการทำงานด้วยนะครับและในบทบาทของลูกเรือครับคุณจะต้องตอบรับนะครับอย่างสุภาพต่อคำตำหนิเหล่านั้นก่อนอื่นนะครับมองดูรูปแบบประโยคนะครับการตำหนิสืบเนื่องจากบริการเรื่องอาหารนะครับคุณจะกล่าวอย่างไรนะเพื่อตอบกับผู้โดยสารคนนี้นะครับหนึ่งขอโทษทีครับนะเรารอเครื่องดื่มมาเป็นเวลานานแล้วนะครับเราทานอาหารเสร็จเมื่อตั้ง20 นาทีที่แล้วแล้วนะสองครับขออภัยครับผมไม่สามารถทานอาหารมื้อนี้ได้นะครับมันเย็นนะครับข้อ3ครับนี่ไม่ใช่สิ่งที่ผมขอเอาไว้นะผมขออาหารที่เป็นมังสวิรัติก็ลองดูว่าคุณจะตอบอย่างไรนะครับหลังจากนั้นมาที่ practice 22 ครับฟังนะลูกเรือทำการตอบคำถามกับรูปประโยคนั้นเติมลงไปให้สมบูรณ์นะครับอ๋อ I do understand นะครับฉันเข้าใจค่ะฉันจุดๆๆนะครับมันเป็นอะไรที่มากเลยนะครับฉันจะสามารถจุดๆๆอะไรให้คุณนะครับ2ครับโอ้จริงด้วยนะนั่นจุดๆๆไม่เลยนะครับฉันเสียใจนะครับเดี๋ยวฉันขอจุดๆๆให้คุณนะและดูว่าฉันจะสามารถหาอาหารที่ปรุงร้อนๆมาให้คุณในทันทีได้ไหมนะครับข้อ3ครับโอ้ครับฉันเสียใจสำหรับสิ่งนี้กรุณาจุดๆๆฉันขอตรวจสอบจุดๆๆในบริการอาหารนะครับเขาบอกว่าครับ flight attendant จะต้องเป็นคนที่มีภาวะเรื่องการใช้ถ้อยคำอย่างชาญฉลาดนะครับซึ่งแน่นอนครับมาจะเน้นเรื่องความเข้าใจเห็นอกเห็นใจนะครับการขอโทษนะครับการให้เหตุผลที่ดี เท่าที่จะสามารถเป็นไปได้ แล้วก็หาทางออกให้นะครับ ดูที่การตอบนะครับในประโยคแรกอีกครั้งครับและดูว่ามันเป็นไปตามกระบวนการต่อไปนี้นะครับ ก็คือ 1 ครับ sympathize นะครับการเข้าใจเห็นอกเห็นใจนะครับ I do understand ฉันเข้าใจเรื่องจริงๆนะครับ apologize ขอโทษครับ I apologize. Give a reason นะครับ It has been so busy นะครับ ตอนนี้มันยุ่งมากเลย อาจจะเกิดการตกหล่นนั่นเองนะครับ Find a solution นะหาทางออกให้ What can I get you ฉันทำอะไรให้คุณได้บ้างนั่นเองนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับ และนั้นมาสู่ practice 23 ครับ ฟังนะครับการตำหนิ 5 อย่างนะครับ แล้วก็ระบุในเรื่องของปัญหาต่างๆนะครับ ตัดสินใจว่าคุณจะพูดอย่างไรในการตอบมีทั้งหมด 5 สถานการณ์นะครับ เราเขียนคำตอบลงมา หลังจากนั้นครับ practice 24 นะครับ ฟังนะครับการตอบรับของลูกเรือต่อ 5 สถานการณ์ที่เป็นคำตำหนินั้นนะครับ และให้คุณระบุว่านะครับลูกเรือนั้นใช้การตอบรับที่เหมาะสมมากน้อยเพียงใดนะครับ มีทั้งหมด 5 สถานการณ์เช่นกันนะครับ หลังจากนั้นมาสู่ practice 25 ครับ เติมคำในช่องว่างนะครับ โดยใช้คำสำนวนคำสำคัญที่ลูกเรือใช้ในการรับมือกับปัญหาใน practice ที่ 24 ฟังอีกครั้งถ้าหากจำเป็นนะครับ 1 ครับขอบคุณสำหรับจุดๆๆให้ฉันรู้สิ่งนี้และฉันจุดๆๆนะครับ 2 ครับ ฉันขอโทษด้วยค่ะนะครับ ฉันรู้ว่าจุดๆๆอย่างไรนะครับ ข้อ 3 ฉันเสียใจจุดๆๆสิ่งนั้นนะครับ ข้อ 4 ฉันจุดๆๆว่าคุณไม่จุดๆๆเที่ยวบินของคุณนะครับ ข้อ5นะครับ พวกเราจุดๆๆปัญหามากวันนี้นะครับ และฉันจุดๆๆขออภัยนะครับ ก็ดูว่าตอบได้อย่างไรนะครับ และคำที่หายไปคือคำว่าอะไร หลังจากนั้นมาสู่ practice 26 ครับนะดูที่นะครับการตำหนิของผู้โดยสารทั่วไปเกี่ยวกับห้องน้ำนะครับ เติมคำในช่องว่าง โดยตรงนี้ให้เหมาะสมนะครับ basin คืออ่างล้างหน้าครับ clog คือติดขัด container ที่บรรจุ dirty สกปรก facial นะครับเกี่ยวกับใบหน้า handle ด้ามจับ paper กระดาษ working ทำงานนะครับ อันนี้ก็คงจะให้เติมเข้าไปเลยนะครับ เพราะว่าความหมายค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับ และไปตรวจคำตอบในชั้นเรียนนะครับ ถัดมาครับ บางครั้งก็ต้องรับมือกับคำตำหนินะครับที่เกิดจากผู้โดยสารคนอื่นพูดง่ายๆคือสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับผู้โดยสารนะครับ practice 27 ครับฟังผู้โดยสารคนหนึ่งทำการตำหนิไปยังลูกเรือนะครับโจเซฟและฟังและทำการตอบคำถามต่อไปนี้นะครับ 1 ครับทำไมผู้โดยสารจึงโกรธ 2 ครับนะผู้โดยสารอยากให้ทำอะไร ข้อ 3 ครับ อะไรที่ลูกเรือหรือโจเซฟแนะนำนะครับ และท้ายสุดนะครับผู้โดยสารคนนั้นพอใจไหมนะครับ และนำมาสู่ practice 28 ครับ ฟังอีกครั้งครับ และเติมคำในช่องว่าง สิ่งที่ผมก็จะช่วยแปลให้นะครับ ซึ่งก็จะหมายถึงเป็นรายละเอียดที่คุณจะได้ฟังใน practice 27 นั่นเองนะครับ ขอโทษทีฟังนะครับ ผมไม่สามารถนั่งที่นี่อีกต่อไปแล้วนะครับ กลุ่มชายตรงนั้นทำเสียงดังมาก พวกเขาจุดๆๆผมและทุกคนที่อยู่รอบข้างเลยนะครับ ถ้าคุณไม่สามารถทำอะไรสิ่งนี้ได้นะครับ คุณต้องหาที่นั่งให้ผมใหม่นะครับ จุดๆๆนั่งที่นี่อีกต่อไปแล้วนะครับโจเซฟใช่ครับ จุดๆๆนะครับผมได้ยินนะครับว่าพวกเขาเสียงดังขนาดใดและผมเสียใจที่พวกเขากำลังรบกวนคุณนะครับ คุณได้พูดคุยกับเขาหรือยังนะครับผู้โดยสารตอบว่าไม่แน่นอนครับ ผมไม่คิดว่าพวกเขาจะจุดๆเกี่ยวกับผมหรือใครสักคนล่ะโจเซฟบอกว่างั้นผมขอจุดๆๆกับพวกเขานะครับนะถ้ามันไม่สามารถดีขึ้นได้นะครับ ผมก็จะหาที่นั่งให้คุณใหม่นะครับ ถึงแม้ว่าเที่ยวบินนี้มันจะค่าจะเต็มก็ตามนะครับ จุดๆๆเป็นไงบ้างนะครับได้โอเคขอบคุณนั่นจะดีมากนะครับเป็นลูกเรือตอบมาอย่างนั้นนะครับหลังจากนั้นครับมา practice 29 ครับฟังโจเซฟอธิบายเกี่ยวกับปัญหาต่อลูกเรือของเขาฮันส์นะครับแล้วตอบคำถามครับนะมันจะเป็นไปได้ไหมที่จะย้ายผู้โดยสารที่โกรธไปยังตำแหน่งอื่นนะครับ2นะครับโจเซฟจะทำอะไรในการรับมือกับสถานการณ์นี้นะครับและข้อ3ครับฮันส์จะทำหน้าที่อะไรเพื่อเป็นการช่วยเหลือหลังจากนั้นมาที่ practice 30 ครับโจเซฟกำลังพูดคุยกับกลุ่มผู้โดยสารที่ทำเสียงดังนั้นนะครับเติมคำในช่องว่างและตัวคำตอบของคุณโจเซฟครับขออภัยครับขออภัยครับฟังนะครับหนุ่มๆนะครับคุณกำลังจุดๆๆเที่ยวบินใช่ไหมบอกใช่แน่นอนแน่นอนนะมันเยี่ยมเลยนะครับโจเซฟแล้วผมขออะไรพิเศษจากคุณจุดๆๆได้ไหมนะครับคุณกรุณาช่วยทำเสียงของคุณให้จุดๆๆนิดนึงได้ไหมนะครับคุณกำลังจุดๆๆค่อนข้างดังและคนอื่นๆก็กำลังจุดๆๆนอนหรือดูภาพยนตร์ทำไมเหรอใครบ่นเหรออีกคนนึงว่าเราทำจุดๆๆมากเหรอนะครับโจเซฟบอกไม่ครับไม่มีใคร complain นะครับไม่มีใครตำหนินั่นแหละแต่เราสามารถจุดๆๆใน galley เลยนะครับก็คือในครัวเรายังได้ยินเลยนั่นเองนะครับโอเค no problem นะครับโอเคผู้โดยสารบอกงั้นก็จุดๆ drink ได้ไหมล่ะบอกได้ค่ะเดี๋ยวจะ drink มาให้อีกถ้าคุณจะสามารถลดเสียงคุณได้ขอบคุณสำหรับจุดๆๆของคุณนะครับก็น่าจะได้แนวทางนะครับว่าสิ่งที่ได้ฟังคืออะไร แล้วก็เห็นเรื่องของ useful phrase ครับว่า if นะครับถ้าสถานการณ์นะครับไม่ดีขึ้นนะครับ then I will try to find you another seat แต่ถ้าสถานการณ์ไม่ดีขึ้นผมจะพาคุณไปยังที่ใหม่นะครับ If there's still a problem นะครับ then I will come over นะถ้าปัญหายังมีอยู่ผมจะมาช่วยนะครับ If there's still a problem I will leave you on your own นะครับถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นผมจะไม่ปล่อยคุณอยู่ตามลำพังนะครับก็จะเข้ามาช่วยนั่นเองนะครับ I will get you another drink if you keep your voices down นะครับผมจะเอาเครื่องดื่มมาให้อีกนะถ้าหากคุณจะสามารถลดเสียงลงได้นะครับก็เป็นเรื่องของการใช้เงื่อนไขนะครับคราวนี้มาสู่ managing disruptive passengers นะครับบางครั้งสถานการณ์ที่ยุ่งยากกับผู้โดยสารก็เรียกเหนือการควบคุมกับผู้โดยสารเป็นคนที่ก้าวร้าวนะครับมีการดูหมิ่นและเมานะครับและปฏิเสธที่ทำตามที่ถูกร้องขอนะครับอาทิตย์ที่ 31 นะครับฟัง Flight Attendant Jenny และ Tom นะแล้วก็ Purser Ted กำลังรับมือกับลูกค้าที่มีลักษณะที่ disruptive คือก้าวร้าวสร้างความวุ่นวายนะครับและตอบคำถามนะครับอะไรคือปัญหาของผู้โดยสารนะครับ2ครับผู้โดยสารอยากได้อะไร3นะครับอะไรที่เจนนี่อธิบายเกี่ยวกับผู้โดยสารให้ทอมฟังนะครับ4ครับผู้โดยสารได้กล่าวว่าเขาจะทำอะไรนะครับ5 Flight Attendant ได้รับมือกับสถานการณ์นี้อย่างไรนะครับ6ครับเท็ดได้บอกว่าเขาจำเป็นจะต้องทำอะไรนะครับ7ครับเท็ดบอกว่าเขาจะทำอะไรหลังจากทำการลงจอดแล้วนะครับและ8ครับเท็ด บอกอะไรกับทอมที่จะต้องทำกับผู้โดยสารคนอื่นๆนะครับก็ตอบคำถามลงไปนะครับเป็นวิธีปฏิบัตินะครับหลังจากที่มีเหตุการณ์บนเครื่องก็ทำการเขียนรายงานนะครับการ report the incident นั่นเองนะครับ A formal account prepared by aircrew detail นะครับเป็นลักษณะแห่งการรายงานอย่างเป็นทางการนะครับสิ่งที่การที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งอาจจะเกิดกระบวนการที่ผู้โดยสารที่ไม่เคารพตามกฎกติกาบนเครื่องนะครับ report นี้จะเป็นเรื่องของรายละเอียดถึงพฤติกรรมของผู้โดยสารนะครับการกระทำที่ดำเนินการโดยลูกเรือนะครับเพื่อรับมือกับสถานการณ์นั้นนะครับการสื่อสารกับกัปตัน และอะไรอื่นๆ ที่จะเกี่ยวข้องกับข้อบังคับทางกฎหมาย หรือความปลอดภัยเรื่องบุคคลครับซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นลักษณะซึ่งไปสนับสนุนทางด้านการบันทึกอย่างเป็นทางการของสายการบิน และก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเพื่อในการประเมินและตอบรับต่อเหตุการณ์ไปอย่างเหมาะสมนั่นคือจะดำเนินการต่อไปอย่างไรนั่นเองนะครับและนี่คือแบบฟอร์มที่ทำการกรอกครับก็เติมคำลงไปให้เหมาะสมนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนจุดๆนะครับผู้โดยสารที่เมาคนหนึ่งได้กลายเป็นจุดๆเพราะเขาถูกปฏิเสธจุดๆที่มากขึ้นนะครับเขาเริ่มต้นที่จะจุดๆและกรีดร้องนะครับและก็ทำการจุดๆสมาชิกลูกเรือและผู้โดยสารคนอื่นๆที่จะจุดๆเขานะครับข้อมือของเขาถูกจุดๆและกับที่นั่งโดยจุดๆครับแต่เขาไม่จุดๆลงนะครับกัปตันได้รับรายงานเรื่องนี้และจุดๆท้องถิ่นนะครับมารอที่เครื่องบินในจุดปลายทางเพื่อทำการจับกลุ่มผู้โดยสารนั้นนะครับและนี่คือสำนวนที่ใช้ในการรับมือกับผู้โดยสารที่มีอาการก้าวร้าวนะครับ I have to speak to the captain นะครับผมต้องไปคุยกับกัปตันนะครับสถานการณ์ถัดมานะครับเป็นการใช้ must นะครับผมต้องไปคุยกับกัปตัน ซึ่งก็เป็นความจำเป็นมากขึ้นคำว่า have to หรือ have got to เราต้องเรียกตำรวจหรือรักษาความปลอดภัยนะครับเราต้องเรียกนะครับ we need to we must ได้หมดเลยนะครับ You have to sit down sir นะคุณจำเป็นต้องนั่งลงครับนะครับคุณต้องหยุดตอนนี้นะครับคุณต้องเงียบนะแล้วก็คุณต้องทำในสิ่งที่กัปตันกล่าวนะก็เป็นลักษณะการเตือนผู้โดยสารให้ทำตามที่ลูกเรือได้แนะนำไปนะครับและประโยคเหล่านี้ครับสามารถใช้ได้ในการรับมือกับผู้โดยสารที่รับผลกระทบจากเหตุการณ์นั้นนะครับคุณจะช่วยกรุณามาด้านหลังของเครื่องบินกับผมได้ไหมครับคุณผู้หญิงนะครับผมทราบได้ถึงความคับข้องใจของคุณนะครับคุณช่วยบอกผมได้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผมขออภัยจริงๆ เหตุการณ์แบบนี้ปกติมันแทบจะไม่เกิดขึ้นนะครับ ถัดมาครับเนี่ยอย่าได้กังวลนะครับ และท้ายสุดครับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ภายใต้ความควบคุมนะครับ และท้ายสุดก็มา reading ของมิกะทานากะนะครับเธอจะเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของเหตุการณ์บนเครื่อง และก็ผู้โดยสารที่ประพฤติตัวไม่เรียบร้อยและทำการตอบคำถามนะครับ และเราจะไปตรวจคำตอบในชั้นเรียนครับ